พอแล้ว
คนทุกคนมีความดิบเถื่อนและคนทุกคนมีความจังไรอยู่ในตัวปลดปล่อยความจังไร
กูรู้แล้วกูรู้แล้วว่ามึงจังไร
อ่ะเธอ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอดอสไตล์มาอีกแล้วนะคะคลิปนี้กับเป็นคลิปที่คำถามที่พิมพ์ไปครั้งก่อนได้ยังไม่ตอบเลยโอเคไม่เป็นไรนะคะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่ตอบเขาอะ
มันเยอะไงตอบยังไงตอบทั้งปีก็ตอบไม่หมดเอามาหั่นซอยๆดิหั่นซอยๆแล้วจะได้มีคลิปแล้วจะได้มีคอนเทนต์เพราะว่าเราเข้าใจว่าคนไทยเนี่ยชอบวินิจฉัยเรื่องคนอื่น
โดยเฉพาะได้มึงไม่ใช่วินิจฉัยมึงเสือกมึงเสือก
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเกิดเราไม่มีเรื่องพวกนี้ชีวิตเราก็ไม่มีสีสันวันนี้เราจะมีกี่คำถามคะวะ
มาถ้างั้นตอบคำถามครั้งนี้เราจะไม่ธรรมดาเราจะมาเล่นเกมด้วย
อ่ะได้
ถ้าคำถามไหนที่มันเป็นคำถามแบบซอฟๆเบาๆนี่เลยคุณกินรสนี้บันบัน
ค่ะ
original
อ๋อคำถามไหน soft อ๋อกินสีเขียวสวยๆอะไรอย่างนี้นี่
นี่รสนี้คุณชอบกินไม่ใช่เหรอเหมือนถั่วลันเตาเลยนะ
เหมือนมากนะ
แล้วเวลากินเข้าไปนี่คือหอมถั่วลันเตามากๆส่วน ส่วนคำถามไหนที่แบบว่ามันแบบเผ็ดร้อนมัน
เดือด
เรากินรสนี้
อ๋อ
บันบันรสใหม่รส hot chilli ตอบคำถามจะได้ยิ่งมีไฟยิ่งมันยิ่งฮอตถ้างั้นว่าถามคำถามมาเลยกินของเผ็ดร้อนอย่างเงี้ยเหมาะกับคำถามเผ็ดเผ็ดร้อนๆแบบนี้แหละมา
ตอนเด็กพี่ได้กับพี่ไว้ฝันว่าอยากเป็นอะไรตอนโตคะ
ตอนเด็กอันนี้คำถามเบาคำถามเบา
เป็นอารมณ์มาเร็วมากเลย
อันนี้คำถามเบาต้อง original โอ้ยตอนเด็กๆเนาะยังไม่รู้จักอาชีพยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์อะไรเนาะเราก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสดาราช่วงม.ปลายอยากเป็นพนักงานออฟฟิศไปทำงานทุกวัน routine แล้วเราอยู่ในแผนกเยอะๆเรามีผู้ชายแอลเราเพราะเราสวยไง
ส่วนผมเนี่ยฝันอยากที่จะเป็นนักบินอวกาศสุดท้ายแม่งมันห่างไกล กูเกินไปตอนที่เรียนแบบว่าม.ปลายอ่ะก็เรียนแบบชอบฟิสิกส์ชอบอะไรอย่างงี้นะแต่สุดท้ายคือแม่งภาษาอังกฤษเนี่ยแหละมาตายถ้าเป็นนักแบบว่านักบินอวกาศกูคงต้องเก่งภาษาอังกฤษกว่านี้
พี่ไว้เคยเหนื่อยท้อกับนิสัยพี่ได้ไหมคะและพี่ได้เคยเหนื่อยท้อกับนิสัยพี่ไว้ไหมคะ
อย่าเอามาเลย
อันนี้หัวร้อนจริง
ทำไมไม่เคยก็เวลาผู้ชายเขาใจว่ามันมีความแบบควายเผือกอยู่อ่ะมันไม่เข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อแล้วเราต้องมานั่งอธิบายในสิ่งที่เราต้องการให้มันเข้าใจเข้าใจไหมพอมันไม่เข้าใจอ่ะเราเป็นไงเราก็ดูเป็นงี่เง่าเข้าใจไหมเราก็ต้องแบบพูดตรงๆอ่ะเอาเงินให้กูเอาเงินให้กูต้องพูดอย่างเงี้ยเข้าใจไม่สวยปะมันก็ไม่สวยไง
เนี่ยแหละคือสิ่งที่กูท้อที่สุดในชีวิตคือการที่กูต้องมานั่งแบบเล่นอะไรเอ่ยอะไม่ยอมพูดอะว่าตัวเองต้องการอะไร
ถ้าพี่ได้พร้อมที่จะมีลูกพี่ได้จะตั้งชื่อลูกว่าอะไรและจะทำคลิปเหมือนเดิมไหม
อ่ะอันนี้เป็นไงคำถามเบาไหม
โอเคเบาจบบันบันรถสีเขียว original เอาตรงปะคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ได้เบื่อมากเพราะทุกคนถามได้ว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะมีลูกแล้วได้ก็รู้สึกว่าได้ยังไม่พร้อมเข้าใจไหมได้ยังไม่พร้อมพอรออไม่โทรมอมาพร้อมตะกดยังไม่ได้เข้าใจปะก็เลยไม่คิดว่าจะถือชื่อลูกคือว่าชื่ออะไร
ถ้า
กูเดือดเหรอ
เออ
เขาบอกว่าถ้าไงโอ้โหถ้ามีลูกอยากจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร
สมปองสมปอง
สมปองน้องสมชายอีกที
เนี่ย
ก็กูไม่คิดอ่ะสมปองนี่มันอินเตอร์นะเว้ยเวลาฝรั่งเรียกสมพองสมพอง
ไม่อยากมีแต่ผมอยากมีลูกผมจะชื่อว่าคอปเดอะคอป
ว่าแล้ว
ถ้ามีลูกจะทำคลิปเหมือนเดิมไหม
ก็ทำอยู่แล้วอะถ้าเกิดไม่ทำก็ไม่มีอะไรกินแล้วอะทุกคน
หนูสงสัยพี่ด้ายเคยคิดจะใช้เงินตัวเองบ้างไหมคะ
โอ้โหอีนี่โอ้โหอีนี่ทำไมพี่จะไม่ใช้เงินตัวเองลูกพี่เนี่ยใช้เงินตัวเองทุกวันบอกเลยนะพี่ทำงานอยู่คนเดียวเวลามานั่งไลฟ์สดพี่ก็นั่งไลฟ์สดคนเดียวเห็นป่ะคุณไลฟ์เคยมาเข้ามาช่วยไหมไม่เคย
เดือดทำไมเนี่ยไหม
เมื่อกี้นี้ตอบยัง
ไม่ตอบอีกเหรอ
ยัง
ก็นี่ไงก็ใช้อยู่นี่ไงแต่ใช้น้อยแต่ใช้น้อย
และส่วนใหญ่ใช้
เงินมัน
พี่ด้ายมีวิธียั่วพี่ไว้ยังไงให้เร้าใจคะ
สวยก็บางทีก็จะมี situation นะคะก็จะแบบมันต้องเบื่อเนาะอยู่กันมาตั้งหลายปีแล้วเราก็มานั่งแบบอ่ะเธอ อย่างเงี้ยเลยก็ไม่ได้เข้าใจปะอ่ะต้องถามไว้ก่อนว่าเรื่องที่ชอบที่สุดคือเรื่องอะไร
แม่บ้านแม่บ้าน <laughs> ร้อยวันพันปีไม่เคยจำไม้กวาดมากวาดห้องใส่ชุดแบบตีดูมาเลย
คือเราอย่าไปเก้อเขินในการที่เราต้องการอะไรเว้ยบางทีเราอยู่ในห้องกันสองคนแล้วมันไม่มีใครเห็นตัวตนที่แท้จริงหรอกนอกจากคนสองคนดังนั้นเราปลดปล่อยความดิบเราปลดปล่อยความซาดิสเราปลดปล่อยความแบบว่าจังไรของเราออกมาให้มันหมดไปเลย คนทุกคนมีความดิบเถื่อนแล้วคนทุกคนมีความจังไรอยู่ในตัวปลดปล่อยความจังไร
พอแล้ว กูรู้แล้วกูรู้แล้วว่ามึงจังไรคำถามต่อไป
พี่ด้ายกับพี่ไว้ชอบอะไรในตัวกันบ้างและไม่ชอบอะไรในตัวกันบ้าง
อ๋อชอบพี่ไว้มีตังค์ค่ะดูแลครอบครัวได้แล้วดูแลได้นะคะแล้วก็ในตัวก็ชอบแบบพูดไปก็ลามกอีกอะจับทุกคืน
มือ
อ๋อนี่คำถามเบาคำถามเบาน่ารักน่ารักต้องกินสีเขียว
อ่ะแล้วคุณไม่ชอบอะไรในตัวผม
ความปากหมาความปากหมาของมันอะเข้าใจไหมแต่ไว้เป็นคนที่ยิ้มออกมาเนี่ยย่งกว้างไม่หล่อนะไว้ต้องแบบยิ้มเบาๆเราไม่ยิ้มกว้างนี้เปล่าเนี่ยปากกระจับสวยดูแบบ
ผมชอบอะไรในตัวได้เหรอจริงๆก็ต้องชอบหน้าแหละ
ก่อนตอบกินก่อน
อ่ะ
เดือดหรือไม่เดือด
อันนี้มันคำถามมันไม่ค่อยเดือด
โอเค original สวย
มีแฟนก็ต้องชอบหน้าแฟนเป็นธรรมดาส่วนที่ไม่ชอบก็คือความอารมณ์ร้อนของด้ายมันน่าหงุดหงิดเกิน
พี่ด้ายเคยทำให้พี่ไว้โกรธมากที่สุดเรื่องอะไรคะ
โอ้โห ฮอตเลยฮอตเลยเรื่องนี้เลยทุกคนตอนนี้คบกันใหม่ๆทะเลาะกันเดินมาชักปลั๊กคอมคือเรามีคอมดีๆเอาไว้เล่นเกมอ่ะมีปัญหาอ่ะดึงแบบดึงกระชากปลั๊กไฟออกอ่ะแล้วคอมเป็นไงพังคือมันไม่ควรทำแบบนั้นไง
มันไม่พังมันแค่ดับอยู่เวอร์
ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบทะเลาะกันแล้วด้ายมันทำลายของเล่นหรืออะไรนะกูไม่เก็บไว้แน่นอนกูเลือกของเล่น
พูดแล้วนะโห ขนมนี่ยังไงฮะมันก็มันแหละพอชนคำถามอย่างนี้เข้าไปยิ่งเดือดเลยเรื่องที่ไว้ทำให้ได้โกรธมากที่สุดนะ
เขาไม่ได้ถามโอ้โหเขาถามมาแค่นี้
แต่มันมีไง
เอาไว้อันหน้าดิถ้าอยากรู้ก็ถามมาเดี๋ยวค่อยมาตอบคลิปหน้า
มันก็คือเรื่องตอนดราม่าปีใหม่นั่นแหละดราม่าปีใหม่นั่นแหละ
ความลับพี่ไว้คืออะไรคะที่ปิดบังพี่ด้าย
ถามมาแบบนี้มันก็ไม่ใช่ความลับดิมันบอกไม่ได้ข้อนี้เราไม่ตอบมันเป็นคำถามแบบเบาๆมาคำถามต่อไป
อ้าว กูยังอยากรู้
มันไม่มีความลับผมไม่เคยมีความลับกับคุณ
เคยมองเพศตรงข้ามที่ตัวเองชอบไหมคะและชอบมองส่วนไหนมากที่สุด
อันนี้เบาๆผู้ชายก็ต้องมองแบบเพศตรงข้ามก็คือผู้หญิงผู้หญิงก็ต้องมองผู้ชายเป็นธรรมดาผมชอบมองแบบว่าขาผมชอบผู้หญิงขาเรียวๆ ว่าจะฮอตแล้วนะครับประมาณนี้แหละน่าจะพอได้แล้วแหละคุณชอบมองส่วนไหนที่สุด
ซิกแพคชอบมองหน้าอกตรงนมผู้ชายอ่ะ มันแน่นอ่ะมันดูแบบ เข้าใจป่ะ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 โอ้โหยิ่งมีไฟยิ่งมันยิ่งฮอตเลยตอบการตอบเลยกูเนี่ย
โอ้โหไอ้ป้อมเนี่ยเหรอไหลหนา
คำถามข้อสุดท้ายครับ ถ้าพี่ได้มีคนอื่นพี่ไว้จะแก้แค้นยังไงครับ และถ้าพี่ไว้มีคนอื่นพี่ได้จะแก้แค้นยังไง
โอ้โห
โอ้โห
โห โหอ่ะ ยับเลยผมน้ำตาล hot chilli มีคนอื่นขนาดที่คบกับเราใช่ไหมเวลาได้โมโหขึ้นมาได้กล้าฆ่าคุณได้
สมมติเปิดเข้าไปเห็นเขากับผู้หญิงแบบนอนแบบมีอะไรกันจังหวะแบบคลาสสิกเลยที่แบบผู้หญิงชอบจับได้ว่าแฟนมีอะไรคุณจะทำไง
โอ้โห เรียกเพื่อนมาเลยดักประตูไว้ห้ามมึงวิ่งออกกูจะร้องเพลงน้องสีจัดการจัดการจัดการ
น้องสิจัดการจัดการจัดการสัง
สังหารหมู่กูไม่อยากมีชีวิตต่อแล้วไงเพราะคุณคือทั้งชีวิตของเรา
หาร
โอ้โหถ้าได้รุนแรงมาผมก็จะซอฟๆกับได้กลับไปดีกว่า
กูจะเดือดเพราะมันพูดหล่อนี่แหละมันจะหล่อไปไหนวะจะเอาหล่อไอ้แหละกูไม่เข้าใจ
ไม่จริงแล้วสุดท้ายคือถ้ามันอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเราแค่เหมือนแบบปัดมันทิ้งไปชีวิตเราก็จะกลับมามีความสุขเหมือนเดิม
แสดงได้ไม่ได้เป็นทั้งชีวิตของพี่ไว้เด็แหละรักเราไม่เท่ากันกูน้อยใจกับคำถามเนี้ยกูแม่งแบบไว้คือทั้งชีวิตด้วย
ทำไมอ่ะ ไม่แต่ถ้าคุณ
เป็นอะไรขึ้นมากูแบบแม่งกูไม่เอาแล้วชีวิตอนาคตกูแม่งยอมกูยอมพลีกูยอมพลี แต่ไว้แม่งไม่ยอมพลีเว้ยเราไม่อยากเห็นคนที่ทำร้ายเรามีชีวิตต่อได้แบบอย่าง
จริงอ่ะ
happy เข้าใจไหมเราต้องตัด
งั้นผมจะตัดนมได้
ไม่เป็นไรกูไม่มี แต่
นี่เห็นนะเหมือนถั่วลันเตาไหมชนถั่วลันเตากัน
นุ้ย เฮ้ยเหมือนเราแบบว่ากินถั่วลันเตาเลยนะแล้วรสชาติ hot chilli อย่างเงี้ยนะยังหยุดไม่ได้
ไปหาซื้อกันได้เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นเทสโก้โลตัสท็อปหรือบิ๊กซี
ได้ทุกคนไปหาทานกันนะคะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครที่อยากจะถามคำถามเรานะคะคลิปหน้าเจอกันทุกคนถามเข้ามาเลยขอเผ็ดกว่านี้ขอฮอตกว่านี้ขอเดือดกว่านี้แต่ว่าตอนนี้คือคำถามข้อนั้นที่ไม่ตอบคืออะไรความลับอะ
ไม่มี
ความลับอะมีดิมันต้องมีดิ
ไม่มี
มีดิแต่สนามฟุตบอลเขาไม่จบนะวันนั้นอะเข้าใจปะมันไม่ใช่เรื่องเล่น
ไม่มี
Burning the bridge that keeps us.